อันนี้ดิฉันยังไม่หมดนะคะ
ที่จริงอันนี้ฉันยังไม่หมดนะอยากโดนต่อ
โอเคไม่หมดเลยเพลงเดียว ได้นะคะ
ขออีกนะชื่อเป็นสารวันไง อ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ล้วง ล้วงลึกมากนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะล้วงได้เนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะล้วงได้เนี่ยอ่ะพี่เบนอ่านเลยค่ะ
กวินธิดาผิวคำฮะ
กวินธิดา
ผิวขำผิวขำใช่ไหม
กวินธิดาผิวขำ
อ่ะมีตัวตนอยู่นะมี
มีไหมเขามีตัวตนไหมกวินธิดานับหนึ่ง
คนไหนฮะ
เปิดประตูฮอหนึ่งอ่ะโอ้ยวิ่งเลยลูก
กวิน กวินธิดา
วิ ใครสักคนต้องตอบแล้วแหละอันเนี้ย
อ่ะ
เออใครสักคนต้องตอบแล้วแหละ
ผมจะบอกว่า
ยัง
ผม เดี๋ยวก่อน
ยัง
ขอตอบก่อนใจเย็นนะครับ
ขอตอบก่อนขอตอบก่อนใจเย็นขอตอบก่อน
ที่จะบอกว่าเป็นแฟนกันไหมใช่ไหมครับ ครับ
ไม่ได้ตอบนะคะ
ไม่ได้ตอบวันนี้ไม่ได้ตอบจริงๆเอาเลยค่ะ
ไม่ได้ตอบแน่ๆนะคะ ไม่ได้แบบ รู้อยู่ รู้อยู่ รู้อยู่แก่ใจ
รู้อยู่
เออ
รู้อยู่
อยู่ เอาแล้ว
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย